สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ อยู่ที่ไหน สถานที่ตรงนี้ก็ทำอะไรบ้าง เราจะให้เจ้าของเป็นผู้แนะนำนะครับ สวัสดีครับอาจารย์แขกครับ
ครับสวัสดีครับอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นอู่ซ่อมรถยุโรปญี่ปุ่นนะอาจารย์ครับก็ทุกระบบตอนนี้ก็ตามนี้เลยครับ
แนะนำนะครับ
ที ยู ออโต้คาร์เซอร์วิสบริการซ่อมรถยนต์นำเข้ายุโรปญี่ปุ่นทุกยี่ห้อ
อืม ครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะ
ครับอ่า ใช่ใช่อาจารย์ใช่ก็ตรวจเช็ค ทุกระบบอ่าเรื่องกระจงกระโจก็ตรวจเช็คเบื้องต้นฟรีครับอาจารย์ครับในเรื่องตรงนั้น
ครับ ครับผม ได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดนั่งพูดคุยกันด้านในนะครับคอยติดตามครับ
สวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ บ่ายนี้ผมอยู่ที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อยู่ที่อู่อาจารย์แขกนะครับ เพิ่งซ่อมรถยุโรปทุกรุ่นทุกยี่ห้อ พร้อมกับโครงการเปิดศูนย์ซ่อมเชฟโรเลต มาตรฐาน เอ ซี Delco ที่จังหวัด ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเราเดินทางมา แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ จูงมือกันเดินในแนวทางในก้าวหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แขกที่วันนี้ได้ให้เกียรติทีมงานของชมรมรวมช่างด้วยใจเข้ามาเยี่ยมเยียน เราจะให้อาจารย์แขกเล่าสู่กันฟัง ที่ไปที่มาของอู่นี้นะครับทำไมคนหนุ่มแต่ บริหารธุรกิจอู่ใหญ่โตขนาดนี้ ซึ่งในเมืองหายากมากนะครับ อู่ใหญ่โตขนาดนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์แขกครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ก็ผมช่างแขกอันใหญ่ครับอู่ก็ตั้งอยู่บนถนนสัจกุล อ่าใกล้ๆกับเขตแปดแหละครับตรงนี้ก็อยู่ในเทศบาลนครหาดใหญ่อาจารย์
อืม ครับ
ก็เบื้องต้นก็เป็นอู่ซ่อมรถ ยุโรปญี่ปุ่นซ่อมหมดครับอาจารย์ครับ
ครับ ซ่อมหมดอืม
ก็ระบบแอร์ระบบไฟ อ่าตรวจเช็คเครื่องอ่าเครื่องยนต์
ครับ
พวกช่วงล่างอ่า
อืม
แล้วก็มีอานสีอานประกันก็เราก็มีอู่อู่ทำสีไว้รองรับด้วยครับอาจารย์ครับตรงนั้น
อืม ครับ ซ่อมเกียร์ออโต้
อ่าครับเรื่องระบบเกียร์
แล้วก็ล้างสมองเกียร์
ครับ
flushing น้ำมันเกียร์
ใช่ครับอาจารย์ครับเพิ่มปัจจิ้งเราก็มีเครื่องไว้ไว้รองรับสำหรับรถ
เปลี่ยนถ่ายก็ ครับ
ตัวใหม่ตัวเก่าครับอันนั้นครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อซ่อมหมดตั้งแต่
ใช่อาจารย์ก็ดูแลกันหมดครับ
ออสติน บี เอ็ม ดับเบิลยู โตโยต้าเบนซ์ คือทุกอย่างซ่อมหมดเลยนะครับ
ใช่ขอให้มีอะไรอาจารย์
ครับผมก็แนวทางของเราก็คือ
<laughs> อืม
ทำงานระบบใหม่ ครับเราต้องมี อะไรและสินค้ารองรับไว้ค่อยๆก้าวทีละก้าวนะครับไม่ต้องก้าวกระโดด
ครับ อืม
เราก็ทำไปเรื่อยๆ แล้ว สักวันหนึ่งเราจะ ประสบความสำเร็จเอง
ได้เลยอาจารย์
คือปัจจุบันนี้เราต้องเสียเวลาวิ่งไปซื้ออะไรค่อนข้างมากมายแล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะ ก็ต่อไปเราก็ ตัดทอนไอการเสียเวลานี้ออกไปเรื่อยๆนะครับเราก็มีสต็อกอยู่ในสต็อก
อืม
เพื่อมาถึงหยิบใช้ได้เลยก็คือสิ่งจำเป็นอย่างเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก
ครับ
หัวเทียนผ้าเบรกพวกเราจะมีและกองน้ำมันเครื่องกองอากาศกองแอร์เราจะเตรียมพร้อม นะฮะ
อืม
เราก้าวจากเล็กๆไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อู่เป็นอู่ที่ คนหนุ่มไฟแรงตั้งมา เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับว่า มีรถ ยี่ห้ออะไรบ้างที่กำลังซ่อมอยู่แล้วก็ ฝั่งคอพ่นสีด้านข้างกำลังปรับปรุงถมที่ใหม่ ตอนนี้ก็เร่งด่วนก็คือห้องอบสีต้องมีก่อนเพราะว่าต้องอบเร่งด่วนส่วนพื้นเดี๋ยวปรับทีหลัง
<laughs> ครับ ใช่ครับ
อ้าวอาจารย์แขกช่วย
<laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวเชิญครับ
พา ชมหน่อยครับ
วันนี้รถ
เบนซ์สปอร์ต
ลูกค้าจอดจอดทิ้งไว้นานอาจารย์ตั้งสี่ปีแล้วก็เอามาเอามาเก็บ
ครับ เอามา
ทุกระบบเปิดที่จะเอาไปใช้งานได้ตามปกติก็หนึ่งมีพวกหลังคาเปิดไม่ได้อานระบบไฟต่างๆใช้งานในรถไม่ได้
เอามา ครับ อืม ครับ
ไฟเครื่องยนต์โจต้องเอามาตรวจเช็คใหม่หมดนะครับอาจารย์
รถพวกนี้นะมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับ
ใช่ครับ
ข้อข้อเสียก็คือติดมือ
อืม
<laughs> ติดมือแต่เจ้าของรักรถไม่ค่อยขาย
นั่นแหละครับ
นั่นคือข้อเสีย ข้อดีก็คือ เขารักรถเขาทำแล้วก็วิ่งคือ
อืม
ก็ค่อนข้างจะมีมีกระตังหน่อยนะถ้ามีไม่มีกระตังก็ไม่ได้แล้วอันนี้ครับเอาคันที่สอง
นั่นนั่นแหละครับอาจารย์ครับอืม อันนี้เป็นมือ
ค่ายยุโรปเหมือนกัน
มินิคูเปอร์กับแมน
อ่า
อันนี้ก็กำลังสั่งอะไรอุปกรณ์เครื่องยนต์ใหม่อาจารย์
ครับ
คือรถวิ่งแล้วไปโดนหินกระแทกอ่างน้ำมันเครื่องแตกแล้วลูกค้าวิ่งไปจนน็อกเลยครับอันนี้ก็ดับ
อืมใช่ วิ่ง ไม่รู้วิ่งเพราะว่ารถมันเตี้ยอยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้ก็กำลังสั่งอะไรก็มีมีในส่วนของงานประกันเข้ามา
ครับ ครับ โดนบ่อยนะรถ
จ่ายส่วนหนึ่ง
ออสตินก็ดีหรือรถฟอร์ดเฟียสต้า
ครับ
สมองเกียร์อยู่ด้านล่างไปกระแทกเสร็จเกียร์ไม่ทำงานเลยอันนี้เจอบ่อยนะครับ
อืมใช่ครับ ครับ
นี่คือเครื่อง
อันนี้อันนี้เครื่องเครื่องประชิงน้ำมันเกียร์ครับอาจารย์ครับเกียร์ออโต้
flushing เกียร์ ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ฝั่งซ้ายมือก็มีเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องต้องใช้เครื่องดูดเพราะรถยุโรปเนี่ยส่วนมากต้องใช้ดูดเอา
ใช่ครับ อืม
นะครับ อ้าวฮอนด้าก็มีนะครับ
อืมกล่อง อะไรอาจารย์ก็
คันนี้รู้สึกว่าสีเสร็จเรียบเรียบร้อย
ใช่ครับอ่านซ่อมสีอันนั้น
ดูยังใหม่ๆอยู่เลย ครับนี่ก็ตระกูลเดียวกันมินิ
อันนี้ก็เป็นมินิคูเปอร์คันทรีแมนเปลี่ยน oil เครื่อง
อืมออยเครื่องเป็นไงมันตันหรือรั่ว
รั่ว รั่วครับอาจารย์ครับมันรั่วตรงขวาหน้ามันมันเป็นเสื่อมเป็นอลูมิเนียมแล้วมันชอบเปื่อย
รั่วเนาะ อืมอ๋อ oil cooler รั่ว
เพราะว่าบางคันอ่ะไม่ชอบเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำมันก็เลยทำให้เปื่อย
ใช่ ใช่
รถรุ่นนี้ถึงระยะเวลาต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำอาจารย์มันชอบเปื่อย
ใช่ นี่นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับความรู้ใหม่
ใช่น้ำมันชอบรั่วอย่างอื่นไม่มีอะไร
น้ำยาหม้อน้ำเขาจะมีกำหนดระยะเวลาให้ใช้พอถึงกำหนดต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนในรถยุโรปหลายๆรุ่นที่ทำให้ออยเสีย
อืม เพราะว่าเครื่องยนต์มันร้อนจัดมากครับ
นะครับ มันร้อนเกิน นี่รถในตำนานเลยนะครับคันนี้
อันนี้ก็ เอามาเช็คความเรียบร้อยอีกอย่างจอดทิ้งไว้นานเกิน
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นงานซ่อมสีอาจารย์
ซ่อมสี
ใช่ครับ
ตอนนี้พ่นสีเรียบร้อยเรารอประกอบนะฮะ
อ่า อันนี้ก็
อ้าวรถในตำนาน บี เอ็ม หนึ่งคันนะครับ
อันนี้ก็ซ่อมซ่อมสีเก็บสีเหมือนกันตั้งการแล้วก็ภายในทุกอย่างแต่ว่าอันนี้ยังยังไม่เรียบร้อยเลยครับ
ครับ นี่นี่คือรถในตำนานนะครับตอนนี้อนาคตตอนนี้เป็นรถตำนานแล้ว
อืม ใช่อันนี้กำลังหรือกำลังประกอบกันอยู่
ก็ ครับ เป็นรถที่สมัยก่อนเนี่ยสาวๆกรี๊ดเลยนะ <laughs> รุ่นนี้
ส่วนอันนี้ก็รออะไรเหมือนกันอาจารย์หาเคลมประกันอยู่ครับ
รออะไร ครับ นี่เราก็รับ งานประกันด้วย
ด้วยใช่ครับพวงพวงไปด้วย
นะ คันแดงนี่ก็
อันนี้อันเนี้ยลูกค้ายังติดต่อไม่ได้สักทีอาจารย์รถจอดทิ้งไว้นานเกิน
ครับ
เสนอซ่อมไปแล้วก็คือยังรอแกอยู่ว่าจะยังไง
ก็ไปอยู่ต่างประเทศไม่กลับหรือเปล่า
มาอยู่เมืองไทยแหละอาจารย์
ประมาณ อ้าวเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งเพาะพ่นสีนะครับ ว่าใหญ่โตขนาดไหน เดี๋ยวเราจะให้กล้องหยุดก่อนนะเพราะเดินไปเดินไปค่อนข้างไกล
ตั้งกันครับอ่าตรงลานจอดรถแล้วก็อู่ทำสี
ครับ คันคันนี้ซ่อมอะไรครับไฟลุกเครื่องโชว์
อ่า อันนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> ไฟเครื่องโชว์
ตกหลุมทีเดียวไฟลุกเครื่องโชว์
อ่า
อาจารย์แขกแก้เสร็จเรียบร้อย นี่คือรถจอดซ่อมทั้งหมดนะ
ใช่ครับ
รอซ่อม
แล้วก็ที่เสร็จแล้วก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยอาจารย์
จี สองสี่ศูนย์ ตัวนี้รถสวยมาก นี่คือรถรอจอดซ่อมใช่ไหมอาจารย์แขก
ใช่ครับแล้วก็ที่เสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้อาจารย์ก็มีปนกันอยู่
เสร็จแล้วก็มี ตอนนี้กำลังปรับปรุง ขึงขึงเส้นนี้แสดงว่าตีเส้นให้รถจอดมั้งเนี่ย
ใช่อาจารย์เพราะว่าลานจอดรถมันไม่พอแล้วตอนนี้
ไม่พอเดี๋ยวเราก็ต้องปรับปรุงพื้นใหม่
แล้วก็น้ำมันท่วมด้วยก็เลย จัดแนวใหม่
โอ้เนี่ยห้าร้อยเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นรถในตำนานแล้ว
<laughs>
ของผมว่ารุ่นนี้เลยนะบอดี้นี้เลย
อืม
จอดแล้วตอนนี้อยู่ในห้องกระจก ลูกชายไม่ให้ขาย
โอ้ อันนี้ก็ก็เนี่ยครับเป็นอู่ซ่อมสี
ห้องอบสีตัวนี้ราคาแพงไหมครับ
ใช่ครับอืม สามแสนห้าอาจารย์ตอนนั้นพร้อมติดตั้งของใหม่
อืม สามแสนห้าตอนนี้
เขาก็มีการมาติดตั้งแล้วก็มีการประกันให้
ครับ
นั่นแหละครับ
เพราะซ่อมรถสีรุ่นใหม่นั้นมันต้องมีห้องอบถ้าไม่มีห้องอบเนี่ยไม่ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็การทำรถประกันเขาก็ไม่ยอมด้วยนะ
ใช่ประกันเขาไม่ยอมถ้าไม่มีห้องหรือว่าสเปคเขาอย่างเนี้ยมันเขาไม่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 อนุมัติให้อาจารย์
ใช่ ไม่อนุมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องเครื่องมือต้องพร้อม
ใช่ครับ
ทำเท่าไหร่อยู่ในเครื่องมือหมด
ไม่รู้เมื่อไหร่จะฟื้น
ครับ ก็มีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ เร็วๆนี้ ศูนย์ซ่อมเชฟ มาตรฐาน เอ ซี Delco จะเปิดที่อำเภอหาดใหญ่ที่อู่จันแขกเนี่ยนะครับเร็วๆนี้ ก็ติดตามอาจารย์แขกต้องเตรียม พนักงานเพื่อไปส่งไปอบรมนะเพราะว่าเขาจะรันในคอมพิวเตอร์แล้วถึงเวลาเขาจะแจ้งมาเอง
ได้ครับ ครับผม ได้ครับ
ว่า จะให้ไปกี่คน
อืม
อย่างนี้เขาจะมีเป็นแผนกให้ ให้เราเลือกไปกี่คนนะครับ
อืม
สูงสุดไม่เกินสองแต่ส่วนมากจะให้หนึ่ง
อืม ครับ
ยกเว้นอ่า power เรามันใหญ่มากเนี่ยเราขอเพิ่มได้นะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อย่างเช่นผู้จัดการ
อืม
ผู้จัดการออฟฟิศผู้จัดการศูนย์อย่างเงี้ยสามารถจะไปคู่กันได้
อืมครับ
ครับ อาจารย์แขกอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถใช้ถนนบ้างค็รับ
ก ก็ถ้าเกิดใครที่อยู่บริเวณนี้ครับเทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่า ในจังหวัดใกล้เคียงก็ได้อาจารย์
ครับ
ก็รถมีปัญหาก็แวะเข้ามาตรวจเช็คได้ครับก็ในเรื่อง ของเครื่องยนต์เกียร์อะไรอย่างนี้อาจารย์แล้วก็
ครับ
แล้วก็ใครที่ต้องการอยากจะดูแลรถเพิ่มเติม
ครับ
พวกสารเคลือบหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมต่างๆอ่าของอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็แวะมาที่นี่ได้ครับเราพร้อมบริการให้ครับ
ครับ แล้วก็ สมาชิกที่เปิดอู่อยู่แล้วเครื่องมือตรวจเช็คไม่มี
ครับ
ก็สามารถมาขอความช่วยเหลือได้
อ่าอ่าที่นี่ได้เราเราช่วยเหลือกันครับ
นะ มาช่วยเหลือกันว่าอาจารย์แขกที่เป็นคน
อืม ก็
ใจอย่างนี้เลยนะครับ
ตรวจเช็คเบื้องต้นฟรีอยู่แล้วก็อาจารย์ผมไม่ได้คิดตังค์เรื่องเครื่องเรื่องเครื่องการตรวจเช็คเบื้องต้นไฟโจเนี่ยครับ
ครับ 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 อืมต้องขอขอบคุณแทนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ทำอู่อยู่ที่เราช่วยเหลือกัน
ได้อาจารย์ได้ อืม
นะครับ อยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ก่อนเดินทาง
อืม
จะตรวจเช็ครถแบบไหนอาจารย์แขกช่วยแนะนำหน่อย็
ก อืมในส่วนของสมาชิกที่เกิดการใช้รถใช้ถนนก็ก็
อืม
พยายามหมั่นตรวจเช็คพวกน้ำมันหรือว่าเข้าเช็คทำระยะ
อืม ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวอย่างนี้อาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันมันมันจะลดค่าใช้จ่ายจากเสียหนักมันจะกลายเป็นเบามากกว่าผมว่าแต่ถ้าเกิดปล่อยไว้จนพังแล้วเข้ามาทีเดียวอันนั้นแหละเดี๋ยวมันจะหนักเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าทุกทุกทุกอย่างมันมันมี
ใช่ใช่ นะ หนักเลย
limit ของมันพวกว่าเบรกมันก็มีถึงระยะที่ต้องเปลี่ยน
ครับ อืม
อะไรอย่างเนี้ยเปลี่ยนก่อนที่ว่ามันจะเกิดความเสียหายที่ว่าที่ว่าเยอะกว่านั้นนะครับอาจารย์ครับ
ครับก่อนเดินทางก็มาตรวจหน่อยนะครับไม่ซ่อมไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจให้ฟรีเนาะ
ได้อาจารย์ ใช่อาจารย์ใช่ครับอ่า
ยังดีกว่าไปเสียกลางทางกินข้าวลิงไม่พอแล้วค่ารถยกแพงมากนะ
อืมนั่นแหละครับ
<laughs> สมัยนี้บอก
อืม
แพงมากค่ารถยก เพราะว่าช่างจะออกไปข้างนอกนั้นเดี๋ยวนี้ค่อนข้าง
อืม
ไม่มีเวลาแล้วเพราะงานเฉพาะงานอย่างเดียวก็ทำไม่ทัน
อืม
ถ้าตีรถออกไปข้างนอกนั้น บุคลากรไม่พอ
ใช่ครับ
ก็ต้องอาศัยรถยกซึ่งมันแพงมากนะ
นั่นแหละอาจารย์ ค่ารถยกนี่เป็นค่าซ่อมได้เลยแหละ
อ้าว ครับ เพราะฉะนั้นเราผมกับอาจารย์แขกเดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าเรามี นัดพูดคุยกันที่ หาดแหลมสมิหลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอ่าชลาทัศน์
ดังนั้นก็มีกลุ่มช่างเขาจะนัดคุยกันวันนี้
อืม
แต่ ทางด้านอาจารย์แขกไม่ให้ไป
ต้องขอตัวก่อน <laughs> ไม่สบายครับ
ไม่ให้ไปครับเพิ่งเพิ่งฉีดวัคซีนมาวันนี้
<laughs> อดเลยอาจารย์
ก็ต้อง ให้พักให้พัก
เออ
แมตช์หน้าไม่เป็นไร
อาจารย์ไม่แจ้งล่วงหน้าเลย <laughs> อดเลยผม
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวเราให้หลังโควิดมันเบาบางลงแล้วปกติเราจะจัดสัมมนาที่นี่
อ่า ได้ได้ได้
เพื่อไม่ให้เดินทางไกล
ได้อาจารย์
จะจัดแต่ละภาคให้เนาะ
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับอาจารย์
ก็อาจารย์แขกก็ครูฝึกสอนคนหนึ่งก็มีอาจารย์เดีย
อืม
แล้วก็จะมีอาจารย์จ๋าย แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับที่ว่าจะเป็นครูฝึกสอนของกลุ่ม ของกลุ่มทางภาคใต้ เพราะฉะนั้นไปสัมมนาที่นครสวรรค์หรือภาคตะวันออกมันไกลมากครับพันกว่ากิโล
อืม
เราก็เลย แบ่งโซน มัน มันก็ดีอย่างเพราะว่าคนมันเยอะมาก โอกาสเสี่ยงก็สูงเนาะ
ครับผม
แต่คณะกรรมการมีหน้าที่ต้องเดินทางมาครับ
อืม
ผู้คุมกฎผู้ผู้ฝึกสอนต้องเดินทางมาช่วยกันอันนั้นก็
อืมครับ
หลังจากเหตุการณ์เรียบร้อยนะครับก็คงไม่นานนี้เราจะมีการสัมมนาในกลุ่มช่างของพวกเรานะครับ สุดท้ายแล้วผมอาจารย์แขกต้องขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อน รถเสียที่ไหน ขอให้แจ้งเข้ามาใน รวมช่างด้วยใจใน Facebook
อืมครับ
หรือแจ้ง อู่ประจำที่เรา เราทำอยู่ สมมุติเราอยู่หาดใหญ่ไปเสียที่เชียงใหม่ ก็แจ้งมาที่หาดใหญ่ก่อนหาดใหญ่จะ
มีในเครือข่ายอ่าจะมีอยู่เครือข่าย
แจ้งเข้ามา เราจะดูแลให้นะครับ ดูแลให้ไม่ต้องกลัวโดนชาร์จไม่ต้องกลัว หลายสิ่งหลายอย่างไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดสมมุติอาจารย์แขกทำผิด ไม่ต้องเสียอะไรเลยทางโน้นก็จะจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเขาจะคุยกันเอง
อืม
แต่
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็ อยู่ที่ว่าพื้นที่ตรงนั้น
อ่า
ระยะทางเขาดูแลเท่าไหร่ต้องถามเขา
ดุลพินิจอ่านว่าเป็นยังไงหน้าฮานยังไงนั่นแหละครับ
นะ ครับ ในกลุ่มเราน่ารักตรงนี้นะครับ
อืม
ซ่อมที่ไหนแล้วแต่ไปเสียต่างจังหวัด
อืม
เราจะดูแลให้ทุกท่านนะครับแจ้ง แจ้งต้นสังกัดที่ท่านซ่อมก่อนและต้นสังกัดนั้นก็จะแจ้งมาส่วนกลางส่วนกลางจะช่วยเหลือท่านให้รวดเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้กินข้าวลิงนะครับ เอาสุดท้ายเราต้องขอลาอาจารย์แขกและท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับ